สวัสดีครับ วันนี้มีแก้วสามอันนะครับ สนใจก็ไปดูลิงก์ด้านล่างได้นะครับ ไฟมาก่อนสักครู่ อ่า นี้แก้วปลวกนะครับลอยอยู่ตรงกลางเลย <coughs> อืมสวยๆเลยครับ ลอยตรงกลางเลยเป็นแผ่นตรงกลางเลยครับ เห็นไหมเอ่ยอ่านี่ ลอยเฉียงๆตรงกลางเลย หายากนะครับแบบนี้ เป็นจริงๆเป็นปลวกทรายก็ได้ครับ อืม นี่ เอ หกสิบแปดนะเข้าไปดูกันได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวขนาดอ่ะวัดขนาดให้ดูก่อน ปึ๊บ กว้างนี่ก็ประมาณ สองจุดสอง นะกว้าง สองจุดสอง ยาวก็ประมาณ สาม สามถึง สามจุดหนึ่ง นะครับ รายละเอียดลงไว้ให้ นี่แล้วก็วัดกันตามนี้ ก็แล้วก็สูง อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด สูงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด หน้านี้อ่า อืม แก้วปลวกนะลอยอยู่ตรงกลางเลยเป็นแผ่นเลยสวยงามมากเม็ดนี้ แก้อาถรรพ์หนุนดวงได้ดีมากเลยครับ อืมอันนี้แก้วทรายแก้วปลวกปลวกทราย นี่ลอยอยู่ที่พื้นสวยๆงามๆเลย สีนี้มันโดนนะ สวยๆงามๆเลยครับ เห็นไหมเม็ดขนาดกำลังพอดี เป็นหัวแหวนก็ได้นะ แต่เม็ดก็ใหญ่นะทำ ประมาณหนึ่งเดี๋ยวหาเหรียญบาทไม่เจอจะเทียบกับเหรียญบาทให้ นี่ อืมดูครับ เม็ดไม่แพงครับหลักร้อยเพราะค่าเจียระไนถ้าในประเทศเราก็ สามร้อยและเม็ดหนึ่งต่อเม็ดอย่างเงี้ยเจียระไนเม็ดหนึ่งอ่านดูกว้างอันนี้หน่อยกว้าง หนึ่งจุดเก้า ประมาณ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า นะฮะ แล้วก็ ยาวอยู่ที่ ยาวอยู่ที่ สองจุดหก นะฮะ สองจุดห้า สองจุดหก ประมาณนี้ฮะ อ่า แล้วก็สูง วัดสูงหน่อยส่วนสูง สูงเท่าไหร่เอ่ย ลวง สูงอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นี่ ตัวนี้นะ ใครสนใจเข้าไปดูก็ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อืม อ่ะมาที่นี่แก้วหมอก หมอกสวยๆเลยนี่โหหมอกเต็มเม็ดเลยนะครับ อ่าอันนี้สีติดเดี๋ยวเช็ดออกก่อนสีสีนี้ สีเบอร์ เขียนรหัสไว้เดี๋ยวจำไม่ได้ เช็ดออกได้ครับสีอ่า หมอกสวยๆเลยนะครับโอ้หมอกเต็มเม็ดเลยหมอกสวยๆ นี่อ่ะดูอย่างนี้ก่อน อืมหมอกเต็มเม็ดสวยๆนะหมอกเต็มเม็ดสวยๆเลย อืม หมอกเต็มๆนะ แก้อาถรรพ์แก้อะไรได้ดีนะพวกนี้เสริมโชคลาภได้ดีโอ้โหดูลาย ลายอย่างโหดนะฮะ นี่แก้วหมอกก็ บังพวกอาถรรพ์บังพวกอะไรดีมากนะ อย่างอื่นก็เสริมโชคเสริมลาภกันไป ใครสนใจก็คลิกหน้าล่างไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้ว่าจะไปที่ไหนแล้วก็กดฝากกด subscribe ถ้าแอดไลน์ ไอ ดี ก็ stonestory เฉยๆนะตามชื่อ บน YouTube เลยนะครับ ไม่มีห้าสิบห้านะเออไม่มีเลขห้าสิบห้าปกติเนาะถ้าเป็นเว็บก็ stonestory ห้าสิบห้า แต่ถ้าแอดไลน์ ไอ ดี ก็ stonestory ห้าสิบห้า แล้วก็เพจก็ stonestory ห้าสิบห้า ร้าน stonestory ห้าสิบห้า นะเข้าไปดูกันได้ โอเคครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ